คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับผมก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมที่หน้าเกม Thai River Wonders นะครับ หรือเกมมหัศจรรย์แม่น้ำไทยนี่เองนะครับ ก็ตอนนี้อยู่กับผมที่ Siam66 นะก็มีงบเข้ามาที่ สองพันห้าร้อย นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ bet ตาละ ห้าสิบ ไปก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะจะทำเพื่อความบันเทิงนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วกันนะครับ <laughs> โอเค วันนี้ผมจะลองซื้อ free spin ดูนะ ถ้าทุนมันพอนะ เดี๋ยวผมจะปั่นหาทุนก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่ scatter ลงค่อนข้างจะยากนะครับ เดี๋ยวลองปั่นดูก่อนนะ ถ้ามันหน่วงจริงๆนะครับ ผมจะลองซื้อดูแล้วกันนะฮะ ตอนนี้ auto หมดไปแล้วสิบรอบนะฮะ ก็ยังเงียบอยู่นะ เอาเอาเฮ้ย scatter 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 มา มาหน่อยแล้วกันนะเพื่อนเรียบร้อย <laughs> เฮ้ยห้าตัวครับผมเอาว่ะ <laughs> โอ้โห จัดไปนะครับ ได้มาสิบสี่ free spin นะฮะ มาแบบนี้มาดูว่าจะฟรีเกลือหรือเปล่านะ ปกติมาไวนี่มันไม่ค่อยจะได้นะครับ ผมว่านะ เพราะว่าเกมนี้ถ้าตัววายมาสักสองสามตัวนี้ยิ่งมีโอกาสแตกเยอะนะครับ ตอนนี้เหลือที่แปดรอบนะฮะ ดูเหมือนมันไม่ค่อยจะให้นะผมว่าโอเค ดอกนี้คูณสี่ไปดิครับผม พันสามหกสิบนะครับป๊าบเขาให้คูณห้าไป โอ้โห ตัววายมา ปึ้มปึ้มไปดิ <laughs> โอเคครับผม super mega win นะครับได้มาที่ สี่พันสองร้อย นะครับ พอได้อยู่นะ ไปไหลไปกันต่อเลยนะครับ ตอนนี้เหลือที่สองรอบนะฮะ ขึ้นคูณเจ็ดแล้วนะครับ มาตัววายมาครับผมปึ้มไปดิคูณเก้า เก้าร้อยสี่สิบห้าครับผมจังหวะนี้คูณสิบไป เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ มาโอ้โหไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้นะครับดอกนี้ <laughs> super mega win ครับ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า โอ้โห ดอกนี้เอาเรื่องนะครับ มารอบสุดท้ายนะครับ โอเคมาดูว่าได้เท่าไหร่นะฮะ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ครับผม <laughs> โอ้โหบ้าไปแล้ว พอได้เลยนะฮะตอนนี้ ผมว่าจะเอา auto หมดก่อนนะฮะผมว่าจะพอเลยนะตอนนี้ auto เหลือที่สิบหมุนนะครับ โอ้โหเงียบกิ๊บเลยนะฮะ โอเคครับผมเอาเป็นว่าพอที่ สองหมื่น แล้วกันนะฮะท่านผู้ชมเพราะว่าผมเอาทุนเข้ามาที่ สองพันห้าร้อย นะครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ <laughs>